Happy birthday to you
Happy birthday to you. Yay!
ครัวห้าดาว กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการครัว
Two
ห้าดา
ห้าดาว
ว
แล้วก็กับช็อกโกแลตเค้กวันนี้
วันนี้ช็อกโกแลตเค้กในสไตล์อะไรคะ
นี่เป็นสไตล์อเมริกัน
โอเค so where will start?
We start with making the sponge sponge cake.
เราเริ่มตรง เราจะทำเค้กตัวเนื้อเค้กที่เรียกว่า sponge cake นะคะ sponge cake นะคะสำหรับสไตล์อเมริกันกับสไตล์ยุโรปหรือว่าดั้งเดิมเนี่ยมาจากฝรั่งเศส
อืม
มันมีความแตกต่างที่ sponge cake ของฝรั่งเศสเนี่ยจะใช้ไข่เยอะนะคะ เนื้อเค้กเนี่ยก็จะนุ่มแต่ว่าก็จะมีความเป็นไข่ทำให้เค้กเนี่ยขึ้นฟู แต่ว่า sponge cake สไตล์อเมริกันเนี่ยเขาจะใช้ไข่น้อยกว่า แล้วเขาก็จะใช้เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งพาวเดอร์ก็คือใช้ทั้งผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดา sponge cake ของอเมริกาเนี่ยก็จะหนาแล้วก็เบากว่า
Very light ฮะ
เบากว่าเนื้อเบากว่านะคะ
เบากว่า อืม
Let's go.
So we have flour แป้งใช่ไหมมี
แป้งแป้งสาลีอเนกประสงค์
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาล
เอ่อไข่สามฟองคาโนล่า
ไข่ ถ้าไม่เมืองไทยไม่มีคาโนล่าใช้
or you can
น้ำมันรำข้าว rice bran
so rice bran or soybean
หรือว่า soybean ใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้
um
ที่มัน ไม่มีกลิ่น
don't don't use ใช่ไม่ไม่เอาไม่เอา
ที่มันไม่มีกลิ่นไม่เอากลิ่น
เอ่อแล้วก็มีนม and we have uh, cocoa cocoa powder นี่เป็น
นี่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  อันนี้นี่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 
ใช่ นี่เป็น super dark
super dark ทำให้ตัวเนื้อเค้กของเรานะคะ
super dark
สีเข้มข้นมาก เข้มข้นมากค่ะ
First, I mix all the dry ingredients.
เราก็ใส่ส่วนผสมแห้งลงไปให้หมดก่อน
Everything dry. Oh, flour
น้ำตาลทำง่ายมากเลยนะเนี่ย
น้ำตาล ง่ายง่ายมาก
แล้วก็ไอมี
Super easy.
super easy อัน นี้จะเป็น
You you do super dark.
ผงโกโก้ทิวลิปแบบเข้มดำเข้ม super dark
อืม แล้วก็ a little bit salt is always a good idea.
เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา
Somebody die.
แล้วก็
มี baking powder ก็ baking soda
ทำไมต้องใส่สองอย่าง
because it gives even more air.
โอเค ใส่ double ไปเลยนะคะ เป็นเบกกิ้งพาวเดอร์เบกกิ้งโซดาผงฟูแล้วก็ผงโซดา
Mm. Okay, and then we're gonna mix the dry ingredients quickly.
Okay, I like to put a little bit of ชอบ
อะไรอะไร
ชอบชอบชอบกินกาแฟใน
ชอบกินกาแฟ
ในเค้กใช่ไหม
อ๋อเชฟเชฟบอกว่าจะใส่กาแฟลงไปในเค้กด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็
อันนี้ไม่ใช่ paper mill เหรอ paper mill
ไม่ไม่ไม่นี่ coffee milk
อ่าอันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ
coffee milk so I just just a little bit นะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีเป็นแบบ
For coffee ไม่ดีอันนี้
instant ได้ไหม
instant ได้ก็ไม่อร่อย
อ๋อ
<laughs>
instant ได้แต่ไม่อร่อย
Okay, and then we just take this and also just put it in there.
อ่ะ อ่า
Bye bye. Let's go.
let's go mix mix mix
Mix, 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 mix.
เอาเราใส่อะไรอีกอะ
Okay, now we add everything wet except for the water.
โอเค wet นี่ wet ไหม
So we add this. ใช่ wet, wet.
นี่นะคะเราก็ใส่
I do music.
ใส่นม น้ำมัน
ใช่
ใส่ไปหมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย we ชั่งแล้วชั่งไปแล้ว But นี่ไม่ใช่ you can take the skin off นะ
ฮะ ใส่ไปหมดเลย อ่ะ เอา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  shell off ใช่ไหม
ใช่ yes please.
โอเค
Not the first time ใช่ไหม
โอ้ no
Oh wow.
เคยตอกไข่มาแล้วนับไม่ถ้วน เคยจิกไข่มาแล้วนับไม่ถ้วน
เอ้ยแดงแล้ว Put it put inside put inside.
นี่ไงนี่ไงจิกไข่ จิกไข่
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 จิก Can you put it in, please?
เอาหมดเลยเหรอ
Or you wanna talk more about your eggs?
ปื๊สโอเค
<laughs> And then with the water, I have a special trick. I have a small trick to make it more stable in the oven.
เหรอ
Mm. So what I do is we, we boil the water, use hot water, น้ำร้อน
เอาน้ำร้อน
ก็ pour the hot water in here.
ใช่โอเค
So it's pre-cooked the flour a little bit already.
เอาเหรอ งั้นอันนี้ต้องไปไมโครเวฟก่อนนะ
Mm. ไมโครเวฟได้
แล้วเราก็ต้องใส่กลิ่นลงไปในโกโก้ sponge ของเราช็อกโกแลต sponge ของ เรา
Chocolate sponge ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นวันนี้เชฟ ใส่
Super dark.
อันนี้คือกลิ่นอัลมอนด์นะคะ เราก็จะใส่ลงไปในตัวเค้กช็อกโกแลตของเรา
เครือผม
นี่ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย เพราะว่ากลิ่นไม่แรง โอเค เรียบร้อย เดินเครื่องต่อ
อันนี้เป็น
ใช่
baking tin ยี่สิบเซนติเมตรสองอันนะครับ
เส้น
<laughs> ไม่ต้องเยอะนิดน้อยพอแล้วก็ปุ๊บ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 อันนี้โอเคแล้วแล้วก็อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วยัง
มาแล้ว
โอเค
น้ำร้อน
น้ำร้อนแล้วก็ปุ๊บแล้วก็บายนี
ก็เท่น้ำร้อนลงไปเลย
ปุ๊บป่ะ
ก็ทำให้เค้กมันดีดตัวขึ้นสูง
มากๆโอเค half and half.
อันนี้นะคะ เราก็จะเทลงไปครึ่งกับครึ่ง อ่ะ โอเค ไปอบ
Okay, I stick in the oven.
เอาไปอบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัว butter icing cream เราจะทำตัว
Butter.
butter cream cocoa butter cream
Cocoa buttercream icing.
ไปเลย
ไปเลย โอเค Butter
butter ใส่เนยลงไป
ใส่ butter โอเค and uh, cocoa powder
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
cocoa powder
I will chop some parsley.
ไหน
ไม่มี Okay, uh, we need to make it creamy, so just
แล้วก็ปล่อยมันไป ตีไปเลย
A few moments later.
I think you need to scrape a little bit.
อ่ะ
It's, the butter is everywhere, but not in the bottom of the bowl.
แล้วก็ปาดปาดโถตีเล็กน้อย
And one more round. Still a lot of cocoa powder. I need to mix, mix, mix. Just make sure it's all mixed and nice and creamy. Okay. นี่นี่
นี่โอ
Mm.
้
Now you can put the
icing
icing.
เราใส่ icing ไป
ประมาณครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
Okay. And a little bit of milk.
A little bit of milk.
Okay. And some vanilla.
วานิลาจากมาดากัสการ์จะเป็นวานิลา
มา
pure vanilla extract
วานิลามาจากมาดากัสการ์
ของแมคคอมิกหอมใส่ไปนิดนึง โอเคนะคะ
โอเค Thank you very much. โอเค แล้วก็
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
icing เพิ่ม
เพิ่ม icing หมดเลยไหม
Maybe not all,
ฮับ
a half again. You put everything at first, you have a grain inside the buttercream.
โอเค ก็คือถ้าใส่ไปทีเดียวหมดมันก็ละลายยาก แล้วก็
Good.
milk
And a little bit of milk. Very good. Okay, and the rest.
หมดเลยนะ
หมดเลย
ใส่หมดเลยคราวนี้
โอเค
โอเค
A few moments later.
It look yummy now.
มีเหรอ
อู้
<laughs>
อู้แหวะ
Yeah. Okay. Beautiful.
You are so beautiful.
อืมคนคนที่บ้านอยากทำ wedding cake ใช่ไหม เป็นเหมือนกัน
ใช่
เป็น buttercream icing กับ sponge cake style American ก็ทำ wedding cake ยาวมากได้ ไม่มีปัญหา very light.
มันจะหนักเกินไปถ้าเค้กสไตล์ยุโรปเราต้องใช้เค้กสไตล์อเมริกันอ่ะตอนนี้เดี๋ยว
โอเค
เราดูเค้กของเรานะคะว่าได้หรือยังถ้าได้เนี่ยเราประกอบร่างเป็นตัวเค้กได้เลยค่ะนี่นะคะเค้กของเราก็เวลา
that's it.
test นะคะก็เอาไม้แหลมๆจิ้มไปถ้าสมมติว่าจิ้มไปแล้วเนี่ยไม่มีเศษเป็นของเหลวออกมาก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วเราก็เอาเค้กออกมาได้เลยนี่อุ๊บนี่ตอนนี้นะคะเค้กของเราก็พักไว้ให้เย็นแล้ว
เห็นแล้ว
เอาออกได้แล้ว
cooling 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 เนี่ยปุ๊บตะกะตะกะตะกะตะดา
cooling ตาแดมเราจะมาทำเป็นเค้กอ่ะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ทำกับแยม
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่อร่อยกว่า
อร่อยกว่าก็เพิ่มแยมราสเบอร์รี่ถ้าไม่มีแยมราสเบอร์รี่เอาแยม
แยมเอปริคอตก็ได้แยมสตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่ได้ไหม เอาพวกแยมเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆก็อร่อยกว่า
โอเค
แล้วก็อันนี้ดูนี้ใช่ไหมก็นี้ไม่เอา เอา straight ใช่ไหมก็ I I อันนี้ I cut the top off
เราตัดส่วนของข้างบนออก
เอาก็อันนี้ดูแล้วใช่ไหม มี air very light
light light weight
super light. Okay, and then we put the raspberry jam.
เราทาราสเบอร์รี่แจมลงไปนิดหน่อยคาลัวเหล้ากาแฟนะคะ
นิดหน่อย คารัวเป็น coffee liquor นี่ same, you can just put it in.
ไม่ไออยากกินให้มันหอมๆ
ใช่หอมหอมอร่อย โอเคมันนี้โอเคแล้ว
โอเค
แล้วก็มีเค้ก stand ไหม นี่
มีเฮียนี่ไง
let's go บุ๊บ
ตรงนี้ไม่เอาแล้วเหรอ
ตรงนี้ไหมอ๋อ
เราก็กินได้ใช่ไหม
ได้ อันนี้ number one
อืม
แล้วก็ our beautiful buttercream อันนี้เป็นสไตล์สไตล์อเมริกันใช่ไหมก็ก็เป็น
ถ้า ไม่ต้องสวยมาก
ใช่ไม่ต้องสวยมากเป็นเป็น
no need
rough rough style ใช่ไหมนี่ปุ๊บอันนี้ก็โอเคแล้วโอเคแล้วก็ we put the other one on top.
นี่
Up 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 up. I put one more layer on top. แล้วก็ดูเย็นก่อนดีกว่า แล้วก็ up you can do the outside. Some people like to keep the outside uh, naked ใช่ไหม
อ๋อจะได้แบบว่าให้เห็น
also okay เห็นก็ได้
ไม่เห็นก็ได้
อันนี้ไม่เห็นก็ได้
And chef, I will do a decoration.
Yes, what are you gonna do?
Very, very difficult.
Difficult one.
I have this one, dark compound tulip,
<laughs>
and then เดี๋ยวจะทำการ decorate นะคะ แล้วเราก็มี microplane ใช่ไหม
อ่าโอเค
แล้วเราก็จะใช้อย่างนี้
เข้าใจแล้ว
นี้ ฝนฝนลงไปเลยแบบนี้
โอเค โอ้โอเค nice โอเค สวยแล้วใช่
สวยแล้ว เราจะวาง
แล้วก็ตู้เย็นตู้เย็นประมาณ
ข้างบนเป็นแบบ
ยี่สิบ นาที
เชอร์รี่ก็ได้ราสเบอร์รี่ก็ได้
โอ้เชอรี่สวยแล้ว
เอามาเชอร์รี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่เซียวเออร์
มีเชอรี่เหรอ โอ้โห
บ้านใคร
มีทุกอย่าง
เชอร์รี่ไปไหนล่ะ
ตวงมี มีทุกอย่างตวงตวงมีทุกอย่าง Happy
Happy birthday to you
birthday to you. Yeah. Happy birthday.
อ่ะ
Your birthday ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็ใครดูแล้วเป็น
ไม่ birthday ไม่ใช่ก็ your birthday.
Happy Birthday นะคะ
Happy birthday.
ขอให้มีความสุขค่ะกับเค้กของเรา โอเค Make a wish
What?
two three เย้
Yeah.
อ่ะ cut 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 cut
<laughs> Cut, cut, cut.
โอ้โห หลังจากที่เราไปเข้าตู้เย็นมานะคะ เค้กของเรานี่ก็เซ็ตตัว แล้วก็สามารถที่จะตัดได้เลย
แล้วก็อันนี้เป็นดีมาก buttercream ใช่ไหม ก็ it's it's light but it stick together very well.
One two three
โอ้ว้าว
สวยงาม
ใช่ สวยมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลตเค้กอเมริกันสไตล์ของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากดูเมนูอื่นๆนะคะ เรามีคลิปอีกมากมายในรายการครัว ห้า ดาวจากเชฟแดเนียลนะคะ เข้าไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่อง YouTube มาดามตวงค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการครัว
ครัว
ห้า
ห้าดาว
ดาว บ๊ายบาย
บาย
นี่
กินได้ไหม
กินสิ
กิน
Happy Birthday
Happy birthday to you จริงๆ Or happy wedding or anniversary
ได้หมดละ
ได้หมดแล้ว
Happy New Year ด้วย
Happy New Year. <laughs>
มาดามตวง Inspiring Culinary.